สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel mew nif นะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเสียงแปลกๆกันอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลยนะ แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วเนาะว่าน่าจะได้มาอีกทีตอนปีใหม่เลยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกคน แล้วก็ขออภัยในเรื่อง Magic Box คลิปที่แล้วด้วยนะคะ มันก็จะเออๆนิดนึงเนาะ ก็คือ มีน้องเม้นมานะคะว่า มันต้องสุ่มใหม่หมดเนาะ มันถึงจะได้ Magic เอ้ยไม่ใช่ มันถึงจะได้ของนั่นเองนะคะ ก็ช่างมันเนาะ ถือว่าเราก็ได้ของเกือบครบนะ ขาดแค่รองเท้า epic เนาะ ก็คือรี่ใจร้ายมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมา เยี่ยมชม NY Times Square มารับของนับถอยหลังกันเถอะ ซึ่งมันเป็นอีเวนท์ที่มีมาตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาแล้วนะทุกคน แต่ว่า ก็ไม่ได้มาทำสักทีนึงเนาะ ด้วยความที่แบบยุ่งๆบอกกับขี้เกียจนิดนึงเนาะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ แล้วก็ คือตอนแรกอ่ะเขาอ่ะจะต้องเปิดเทอมวันพรุ่งนี้ใช่ป่ะทุกคน แต่ว่าด้วยแบบโควิดอย่างนี้ก็คือเปิดอีกทีวันที่1กุมภาเลยนะคะ แล้วทุกคนล่ะเปิดวันไหนกัน เปิดพรุ่งนี้หรือว่า วันไหนก็มาเม้นบอกกันได้นะ อยากรู้เนาะ ก็ อันนี้นะคะมันจะมีของขวัญ2ชิ้นเนาะที่เราจะได้นะคะ ของขวัญชิ้นแรกเนี่ยแค่เราเข้าไปที่ New York Times Square นะคะ ก็จะได้เลยเนาะ ส่วนอีกอันนึงอ่ะเราจะต้อง พิเศษเฉพาะเขาดาว 2021 ก็คือเมื่อสวมใส่ไอเทมจากร้านค้า gift shop ไปเที่ยวที่ New York Times Square เนาะ ซึ่ง ไอร้านค้า gift shop อ่ะมันก็จะมีของขวัญอยู่3อย่างที่เราสามารถใส่ไปได้นะคะ มันจะมีเป็น น้องวัวอันนี้เนาะ แล้วก็วัว 2021 ส่วน <laughs> ของตกแต่งก็คือมันใส่ไปไม่ได้อยู่แล้วนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเราไป ใส่ เอ้ย เราไปรับของที่น้องส่งมาให้ก่อนดีกว่านะคะ ซึ่ง ขออนุญาตรับมาก่อนชิ้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวที่เหลืออาจจะมาเปิดตู้ให้นะคะ คือมันต้นเดือนแล้วก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นเองนะคะ โอเค ก็อันเนี้ยคือตอนแรกอะกะจะมาแบบอัดคลิปใช่ไหม <laughs> แล้วเผลอกดเข้าไป New York Times Square นางก็เลยส่งหมวกมาให้นะคะ ก็เอาเป็นว่าแบบรู้กันเนาะว่าแค่เข้าไปก็ได้แล้วนะ โอเค ก็ รับเป็นของน้องโฟไฟแล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องอ่ะเป็นคนทักมาบอกว่าให้ใส่ของ ของขวัญน่ะไปด้วย เพราะว่ามันจะได้ของนะคะ คือมันมีถึงแค่วันที่4เนาะ โอเค ก็ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ แบบ น้องหายไปนานมากเลยเนาะ แต่ว่าก็ยังจำได้อยู่นะคะ อย่าเสียใจไปเนาะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราใส่น้องวัวแล้วก็ไปที่ New York Times Square กัน ชึบ โอเค นี่นะก็จะได้มาเป็นน้องชุดขยับได้เนาะ เหมือนปีที่แล้วให้สีเขียวมาป่ะหน้าตาคุ้นมาก โอเค ก็ปีนี้ได้มาเป็นสีแดงเนาะ เดี๋ยวเราไปรับของที่ตู้จดหมายแล้วก็ไปใส่กันนะทุกคน แล้วก็คลิปเปิดตู้น่าจะ ไม่รู้อะวันพรุ่งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีนะทุกคนก็ <laughs> เราไปก่อนเนาะ เน็ตช้ามาก โอเคมาแล้วนะคะ ก็นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นชุด แล้วก็มีเป็นหมวกอันเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ไปเอาหมวกกับชุดที่ Times Square นะคะ ก็อย่าลืมรีบไปเอาเนาะ เพราะว่ามันมีถึงแค่วันที่ 4 มกรานะคะ ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองเนาะ ก็ของฟรีนะคะ อย่าลืมไปเอาเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ ใครอยากแอดอวตารมาก็รหัสตามนี้เนาะ ให้รับแอดก็อย่าลืมเมนเกตนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยไปแล้ว บ๊ายบาย